อยู่ในระดับที่เผ็ดอยู่แต่ไม่ได้เผ็ดแบบไม่ได้เผ็ดแบบกินไม่ได้
ครับ เป็นน้ำพริกของ เอส พี
เอ พี
เอส พี นะครับน้ำพริกของ เอส พี
นี่ครับขออนุญาตครับนี่ไข่ยางมะตูมไข่ยางมะตูมเลยเนี่ยพี่น้องครับ
โอ้โห ยั่วๆนะ
นี่
ไข่ยางมาตอย
ใส่สิ
อืม
ขออนุญาตใส่แบบนี้เลย แล้วก็เพิ่มความซีดซาร์ดโดยการบีบมะนาว
ซูซัดอืม
เสียดายอะทุกท่านน้ำพริกหมดแล้วด้วย
นี่พี่น้องครับขออนุญาตคำโตๆคำโตๆ
คำใหญ่
คำโตๆเลยเตรียมผักนะเตรียมผักด้วย
ใหญ่ๆ นี่นี่พี่น้องครับมาเลยมาเลยครับมาเลยหนึ่งสองจัดไปเลยครับ
ๆอืมข้าวผัดน้ำพริกผัด นี่
อืม
โอ้โหของแท้
อืม
คือน้ำลายด้วยเลยวะ
อืม
จริงเหมือนดูในคลิปเป็นคนชอบดูคนกินอ่ะ
เออ จริงจริงบอยแต่เบาเท้าเด้อ
อืม
มีเบาตาพร้อมเด้อมือนี้
อืม
อืม
นี่โชว์สินค้าโชว์สินค้าน้ำพริกอะไร
นะครับ
คุณตาเขาเฮ็ดแซบด้วยครับผมผมบอกเลย
อือหือ
อืม
คือแซบหลายครับพี่น้องว่างๆเพื่อคุณเปิดนึกได้
อืมเรือความที่พี่น้องครับเรือความที่น้ำพริกน้ำพริกผัดหมูเนี่ยเป็นน้ำพริกที่รสชาติดีอยู่แล้วถ้าเราอยากซีดซัดขึ้นคือการบีบมะนาวลงไปอีกเวลาเราคลุกข้าวเนี่ยโอ้พี่น้องไม่บ่อยากพากเอาอีกคำหนึ่ง
เอา
คำหนึ่งโตๆจัดให้พี่น้องไลฟ์สดถ้าเป็นใครแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงเลย
เอามา อื ม
เยิ้มๆเนาะอืม
อ่ะอันนี้ขออนุญาตนะครับแบบนี้เลยผมต้มมาแปะเข้าไปแบบนี้
โอ้โหกินไข่ทานก็อิ่มแล้ว
มะนาวบีบนิดหน่อย
โอ้โห
ความยั่วมันอยู่ตรงนี้
เอาละไม่คุณเอ๋ย
พี่น้องครับ
คำโตโตคำโตโต
ส่วนเข้าไปครับ
ซอยซอย
ข้าวน้ำพริกผัดยั่วๆใหญ่ๆจัดให้พี่น้องทางด้านไลฟ์สดเต็มคำ
ใครก็คือน้ำลาย
แล้วผักยั่วๆหนึ่งสองสามจัดไปครับ
อืมเอาผักพายมากินน้ำเออบักแข้งบักแข้งบักแข้งอ้ายบักแข้งนี่
อืมพี่น้อง
น้ำพริกหมดหมดแล้วค่ะ
น้ำพริกผัดหมูหมดแล้วครับ โอ้โหอันนี้อร่อยจริง
อืม
อันนี้กินข้าวผัดอร่อยมากคือมันกินกับข้าวผัดได้หมดอะตรงเนี้ย
หอมอือหือ
ง่าย
ได้ไหม
เลิศ
สุดยอดเลยนะ
เหลือปลาร้านะคะเหลือปลาร้าทุกคน